มีเพื่อนเข้ามาปรึกษาผมนะครับว่าอยู่ในพื้นที่ที่มี PM 2.5 เยอะๆเนี่ยจะต้องกินอาหารเสริมตัวไหนดีสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ PM 2.5 เยอะๆนะครับอันดับแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเกิดจากการเผาไหม้การเผาป่าเผาหญ้ามลภาวะต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝุ่นตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารก่อภูมิแพ้สารก่อมะเร็งสารพิษต่างๆและสารที่เป็นโลหะหนักอยู่เราเนี่ยจะต้องบำรุงร่างกายด้วยการกินอาหารเสริมที่สามารถขับสารพิษในเลือดได้สำหรับตัวแรกเลยนะครับผมจะแนะนำเป็นตัวคลอโรฟิลล์ CO ตัวนี้มันมีงานวิจัยนะครับว่าสามารถขับสารพิษในเลือดได้ช่วยดีท็อกระบบเลือดได้นะครับตัวนี้สามารถชงดื่มแทนน้ำได้ทุกวันเลยนะครับมีความปลอดภัยสูงมากๆสำหรับตัวที่2นะครับผมจะแนะนำเป็นโคซานอลมัลติแพนนะครับตัวนี้เพราะในนี้เนี่ยนอกจากจะมีตัวสารที่ชื่อว่าโพลีโคซานอลแล้วนะฮะที่มันจะช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเรานะครับมันยังมีตัวโอเมก้า 3 ด้วย2นี้ทำงานคู่กันนะครับเขาจะต้านภูมิแพ้บรรเทาอาการไอของเราได้เนาะและก็ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปอดได้ด้วยนะและเจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี้ยมันมีขนาดเล็กมากเลยนะครับมันสามารถเข้าสู่ร่างกายเราด้วยการสูดดมผ่านการหายใจเข้าสู่ระบบเลือดของเราได้นะครับมันจะไปจับตัวกันอยู่ที่บริเวณผนังหลอดเลือดทำให้ร่างกายของเราอาจจะเกิดโรคหลอดเลือดหรือโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้นะครับตัวโอเมก้า 3 จะช่วยลดการหนืดของเลือดเพิ่มการไหลเวียนให้เลือดได้จึงสามารถป้องกันการจับตัวของฝุ่นในหลอดเลือดเราได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเขามีชื่อว่าฟลาโวกลูแคนครับ ในกระปุกนี้ก็จะมีเห็ดสกัด3ชนิดนะครับอย่างเช่นเห็ดหลินจือเห็ดยามาบูชิตาเกะแล้วก็เห็ดไมตาเกะเห็ด3ตัวนี้จะเก่งในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะการฟื้นฟูปอดและลดอาการติดเชื้อจากเรื่องของการไอนะครับ และยังมีวิตามินซีแล้วก็ซิตรัสไบโอฟลาโวนอยด์นะครับแล้วก็สังกะสี3ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันหรือเม็ดเลือดขาวของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตัวนี้ผมจะแนะนำสำหรับคนที่มีภาวะภูมิแพ้และก็มีการติดเชื้อนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น PM 2.5 เยอะๆนะครับนอกจากควรทานอาหารเสริมกลุ่มนี้แล้วเนี่ยยังจะต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับอย่างเช่นอย่าออกไปในที่โล่งแจ้งนะครับในเวลาที่มีฝุ่น PM เยอะๆหรือหากจำเป็นต้องออกนะครับเราแนะนำให้ใส่หน้ากากชนิดสามารถป้องกันฝุ่น PM ได้นะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะสามารถผ่านช่วงวิกฤต PM 2.5 นี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับด้านสุขภาพหรืออาหารเสริมนะครับสามารถพิมพ์ทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับและสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Prohealthy เอาไว้ให้ด้วยนะครับเราจะมีสาระดีๆมาเสิร์ฟให้คุณทุกวันแน่นอน